สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์ทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ช่องเลขมงคล คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์นะคะ ช่องของเราจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตานะคะ ดังนั้นขอให้เน้นดูที่ลัคนาเกิดเป็นหลักก่อนนะคะ แต่หากท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาของตัวเองก็สามารถที่จะใช้ราศีเกิดคือราศีกันย์รับฟังคำพยากรณ์ได้เช่นกันนะคะ เอาละค่ะ ชาวราศีกันย์เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เพราะช่วงนี้ก็เป็นที่ทราบกันเนาะว่าเป็นสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะ กลับมาระบาดกันอีกรอบนึงนะคะ ก็อาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์หลายๆคนเลยนะคะ ที่ได้รับผลกระทบตรงนี้นะ ก็ทำให้คุณอาจจะค่อนข้างเครียดอยู่พอสมควรเลยนะคะ เพราะในช่วงที่แม่หมอลงคลิปนะ วันนี้ก็ประมาณวันที่ สิบแปด เมษายนนะคะ มีดาวถึงสี่ดวงเลยนะ ที่ยังโคจรอยู่ในภพมรณะของชาวลัคนาราศีกันย์ ก็ส่งผลส่งอิทธิพลนะคะ ทำให้คุณนะคะ เป็นราศีที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของความเจ็บป่วยมากกว่าชาวราศีอื่นๆนะคะ และในหลายๆคนเองก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างเครียดนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเข้ามา ซึ่งตัวเราก็ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนเลยนะคะ โอเคค่ะว่าความวิตก ความกังวล ความคิดมาก ความไม่สบายใจ เบื่อหน่ายท้อแท้ต่างๆเนี่ยที่มันประเดประดังเข้ามาก็จะอยู่กับชาวลัคนากันย์ราศีกันย์ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะ จากนั้นสถานการณ์ต่างๆก็จะดีขึ้น ผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณคือดาวพุธนะ ยี่สิบเก้า เมษาจะย้ายออกจากราศีเมษซึ่งเป็นภพมรณะของดวงชะตานะ ตรงนี้ก็จะทำให้ในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะของคุณจะแข็งแรงมากขึ้นนะคะ กลับมามี energy นะ มีพลังงานมากขึ้นนะ ไม่ท้อแท้เบื่อหน่ายแล้วนะคะ พอวันที่ หก พฤษภาคมนะคะ ดาวอีกดวงที่จะย้ายออกจากมรณะก็คือดาวศุกร์นะคะ ตามมาด้วยดาวอาทิตย์ที่จะย้ายนะคะ เหมือนกันในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ และดาวต่างๆที่แม่หมอว่ามาทั้งหมดนะคะ จะไปชุมนุมจะไปรวมกันอยู่ในราศีพฤษภนะคะ ซึ่งเป็นเรือนที่เก้าของดวงชะตาเรียกว่าเป็นภพสุภะนะคะ ทีนี้พอดาวไปชุมนุมกันอยู่ในภพสุภะก็จะเป็นเรื่องของความสุข ความเจริญ ความสมหวังรวมไปถึงโชคลาภต่างๆนะคะ เรียกว่าเดือนพฤษภาคมน่าจะเป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีกันย์พ้นเคราะห์พ้นภัยหายไข้หายเจ็บนะคะ จะเป็นเดือนที่คุณมีความผ่อนคลายมากขึ้น แล้วก็จะมีความสุขมากๆกว่าในช่วงเดือนเมษายน เป็นช่วงเดือนที่คิดทำอะไรก็สมหวังสำเร็จนะคะ เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่จะตั้งต้นลงมือทำบางอย่างนะ ใครที่อาจจะมีไอเดียนะคะ วางแผนหรือว่ามีโปรเจกต์บางอย่างอยู่ในใจ สามารถที่จะใช้ช่วงเวลาในเดือนนี้เป็นจุดเริ่มต้นลงมือทำได้ ดาวอังคารนะยังโคจรอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ก็จะเป็นช่วงเดือนที่คุณนะจะมีงานเข้ามามีเรื่องต้องให้ทำเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะว่าดาวอังคารเขาเป็นตัวแทนของความขยันไปอยู่ในเรือนการงาน เรียกว่าดาวบังคับให้เราขยันนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นงานที่ต้องไปสื่อสารกับผู้คนนะคะ งานในลักษณะที่ต้องทำกับคนเยอะๆ ทำกับคนหมู่มากนะคะ ดาวอังคารเดิมนะคะ อ่า เป็นทั้งดาวเจ้าเรือนสหัชชะ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนมรณะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้นำเอาประสบการณ์เก่าๆ สิ่งที่เคยเรียนรู้มาในอดีตมาปรับใช้กับการทำงานของคุณก็ได้ หรือบางอย่างในอดีตที่ทำไปแล้วมันไม่ซักเซสไม่สำเร็จ ก็ต้องเอามาปรับปรุงแก้ไขมาจูนใหม่นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ต้องแก้ไขงานเก่าๆก็ได้ สำหรับคนทำงานประจำบางคนลึกๆแล้วอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยแฮปปี้กับสิ่งที่ทำนะ อยากจะย้ายงาน อยากจะเปลี่ยนงาน ก็สามารถที่จะโยกย้ายเปลี่ยนได้นะคะ เพราะว่าดาวการงานของเราค่อนข้างโดดเด่นนะ แต่ถ้าจะให้ดีจริงๆย้ายแล้วดีนะ แม่หมอก็แนะนำว่าเป็นจังหวะเวลาในช่วงเดือนกรกฎาคมดีกว่านะ ตรงนั้นในเรื่องของงานจะมีความมั่นคงมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ ส่วนที่ต้องระวังนะคะ ก็คือดาวพุธนะคะ จะโคจรในราศีพฤษภแล้วก็ไปเจอกับดาวราหูนะคะ ตรงนี้ก็จะส่งผลให้หลายๆคนนะ คุณจะมีความกล้ามากกว่าปกติ กล้าทำ กล้าพูด กล้าแสดงออกในสิ่งที่ตัวเองคิดนะ พูดง่ายๆนะ ในสายตาคนรอบข้าง ในสายตาคนอื่นนะ จะเป็นจังหวะเวลาที่เราเป็นคนปากร้ายนะ หรือว่าพูดตรงจนเกินไปนะ คือถ้าพูดกับคนที่เขาเข้าใจนิสัยเรามันไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าไปเจอกับคนที่คิดไม่เหมือนกัน คนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะ การที่เราพูดแบบตรงๆก็กลายเป็นว่าคุณอาจจะมีศัตรูเพิ่มขึ้นมาได้ ตรงนี้ยังไงต้องระวังนะคะ ทั้งในเรื่องของคำพูดคำจา การสื่อสาร การคอมเมนต์นะคะ การแสดงความคิดเห็นต่างๆ โดยเฉพาะในรูปแบบออนไลน์นะ เพราะอาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดอารมณ์เสียได้ ประเด็นต่อมานะคะก็คือจะเป็นเรื่องของการเงินและโชคลาภประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ดาวการเงินของคุณนะชาวลัคนาราศีกันย์ช่วงนี้ยังโคจรอยู่ในภพมรณะนะคะ ก็ทำให้หลายๆคนมีปัญหาติดขัดฝืดเคืองเกี่ยวกับการเงินนะคะ หรืออาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพเข้ามาค่อนข้างเยอะ แต่ก็ขอให้สบายใจได้เลยนะคะ เพราะว่าพอวันที่หกพฤษภานะคะ ดาวการเงินก็จะย้ายออกจากมรณะแล้วนะคะ ย้ายเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีในราศีพฤษภนะคะ เรียกว่าดาวการเงินกลับมาเข้มแข็งแข็งแรงนะคะ ตรงนี้นะคะ ดาวการเงินเป็นเกษตร ก็จะส่งผลดีเกี่ยวกับสภาพคล่องนะ ทำให้อ่ามีเงินเข้ามานะ มีรายได้เข้ามามากขึ้นนะ หาเงินได้มากขึ้น หรืออาจจะมีเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายน้อยกว่าในเดือนเมษายนนะคะ เป็นช่วงที่เหมาะกับการลงทุนนะ คน คนที่ค้าขาย คนที่ทำธุรกิจก็จะเริ่มกลับมามีลูกค้ามากขึ้น รวมไปถึงอาจจะมีคนมาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ พระเกศก็ยังโคจรอยู่ในภพการเงินเรือนการเงินของคนกันนะ ก็ยังส่งผลในเรื่องของความโชคดีนะ เกี่ยวกับการเงิน เกี่ยวกับโชคลาภ ไปจนถึงช่วงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะ ตรงนี้นะ คนกันคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่จะมีโชคลาภเข้ามา มีโอกาสได้ลาภลอยนะคะ และพอหลังวันที่ สิบสาม พระเกศก็จะย้ายมาทับลัคนาราศีเกิด ก็จะทำให้คุณมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะ เป็นช่วงเวลาที่ฝันแม่นนะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีเซนส์ทางการเงินดีมากๆ ดังนั้นภาพรวมการเงินและโชคลาภของชาวลัคนาราศีกันในเดือนพฤษภาคม ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีมากๆ ดวงดีมากๆ ราศีหนึ่งเลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เป็นที่แน่นอนนะคะว่าดาวคู่ครองของคุณตอนนี้ได้ไปโคจรอยู่ในภพอรินะคะ ปัญหาอุปสรรค ดังนั้นนะคะ หลายๆคนเรียกว่าคุณอาจกำลังจะได้เจอบททดสอบทางความรักเข้ามานะคะ คนโสดก็อาจจะไปเจอคู่แข่งนะคะ หรือต้องไปอยู่กับสถานะความรักที่เป็นไปไม่ได้ มีรักซ้อนรักสามเศร้า หรือการที่ต้องไปรักคนที่มีเจ้าของ หรือนะครอบครัวอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ความรักของคุณไม่สมหวัง คนมีแฟนนะช่วงเดือนนี้จะเป็นช่วงที่ทะเลาะกันได้ง่ายมากๆเลย แต่ก็โชคดีพอสมควรนะคะที่ดาวศุกร์เขาออกจากภพเสียนะ ตรงนี้ก็ทำให้อาจจะมีปัญหาทางความรัก แต่ว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ยังสามารถที่จะประคับประคองกันไปต่อได้นะ ยังไม่ถึงจุดแตกหัก แต่ก็แต่คุณเองก็เริ่มที่จะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยกับความรักอยู่พอสมควรเหมือนกันนะคะ สุดท้ายนะคือสิ่งที่ต้องระวังนะคะประจำเดือนพฤษภาคมนะชาวลัคนาราศีกันนะคะหลักๆนะคะเดือนนี้จะเป็นเรื่องของความเครียดนะไมเกรนอาหารไม่ย่อยนะหรือถ้าช่วงนี้นะคุณเกิดรู้สึกอารมณ์ร้อนใจร้อนนะคะก็ขอให้เดินออกมาสงบสติอารมณ์นะคะอย่าไปปะทะกับใครแบบไม่จำเป็นนะคะส่วนวันที่อารมณ์อาจจะไม่ค่อยดีนะโชคไม่เข้าข้างเราประจำเดือนก็จะได้แก่วันที่ สี่ ห้า หก เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเก้า และวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะเพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับผู้จัดทำคลิปนะคะและหากท่านใดนะที่ให้เกียรติสละเวลากดไลค์กดแชร์คลิปของช่องเราแล้วนะคะแม่หมอและทีมงานก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะขอขอบคุณมากๆเลยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้านะคะสวัสดีค่ะ